FPL Carletto ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องนักเตะซลาตัน อิบราฮิโมวิช EP ที่ 4 สำหรับใครที่เพิ่งผ่านทางเข้ามาดูนะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดู EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 3 ได้ตามช่องทางของเราเลยนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ซลาตันได้ไปพบเจอกับมิโนไลโอราใน EP นี้เราจะมาดูกันต่อนะครับว่าชีวิตและเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของซลาตันจะเป็นยังไงต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้ได้หยิบนำเนื้อหามาจากหนังสือ I am Zlatan Ibrahimovic โดย zlatan Ibrahimovic และเดวิด ลาเกอร์ครานซ์ เดือนสิงหาคมเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรแน่นอน ตลาดซื้อขายนักเตะนั้นจะปิดตัวลงในวันที่ 31 สิงหาคม เพราะฉะนั้นจึงมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมเต็มไปหมด ผู้คนต่างคุยกันเกี่ยวกับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ว่าจะยังมีใครอยู่กับทีมบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับ Ajax ทีมของเรา ผู้เล่นหนุ่มๆ มักจะถูกขายออกไป และผมก็คิด ทำไมเอเย่นของผมถึงไม่โทรมาสักที ผมทั้งเครียดและอิจฉา ผมกำลังให้ความหวังกับตัวเอง แต่ผมก็ยังคงโฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลด้วยเช่นเดียวกัน ผมจำได้ พวกเรามีแมตช์ที่ต้องลงเตะกับอูเทร็กซ์ และสิ่งที่ผมนึกไม่ถึงเลยก็คือ คูมันเปลี่ยนตัวผมออก ในตอนนั้นผมโกรธจัดถึงกับไปเตะป้ายโฆษณาที่ข้างสนามเลยล่ะ นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมถึงเป็นผมที่โดนเปลี่ยนออก วันนั้นหลังจบเกม ผมโทรหามิโนด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ผมบอกมิโนว่า มีไอ้โง่ที่ไหนที่จะถอดผมออกจากสนามกัน ทำไมเขาถึงโง่ได้ขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่าผมกับมิโนจะพูดจาแรงๆใส่กันบ่อยๆ แต่ครั้งนี้ผมก็หวังว่าเขาจะอยู่ข้างผม เช่นการตอบกลับมาว่า ใช่เลย ฉันเห็นด้วยกับนาย คูมันมันไม่มีสมองจริงๆ แต่สิ่งที่มิโนพูดกับผมก็คือ แน่นอน เขาต้องถอดนายออก เพราะนายเป็นคนที่เล่นได้แย่ที่สุดในเกมนี้ แม่งโคตรกากเลยล่ะ นี่เองพูดบ้าอะไรวะ เอาจริงๆนะ นายมันไม่มีประโยชน์ เขาน่าจะจับนายนั่งสำรองยาวเร็วๆนี้แหละ ฟังนะ ผมพูด อะไรอีกล่ะ จะไปตายที่ไหนก็ไป ทั้งนาย ทั้งโค้ชเลย ผมวางสาย อาบน้ำ และขับรถกลับบ้าน แต่อารมณ์ของผมก็ยังไม่ได้ดีขึ้น เมื่อผมถึงบ้าน ผมเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้าประตู นั่นก็คือมิโนนั่นเอง เขาโคตรกวนประสาทเลย ผมคิด และยังไม่ทันที่ผมจะได้ลงจากรถ พวกเราก็ตะโกนใส่กันอีกครั้ง ต้องมีอีกกี่ครั้งที่ฉันต้องบอกนาย เขาตะโกน นายแม่งห่วย และนายจะไปลงกับป้ายโฆษณาไม่ได้ นายโตแล้ว ผมพูด ไปตายไป มิโนพูดต่อ เอ็งก็ไปตายด้วยเหมือนกัน ผมพูดกลับ โธ่เว้ย ก็ผมไม่ได้อยากอยู่ที่นี่แล้วนี่ ถ้างั้น นายอยากจะไปอยู่ตูรินไหมล่ะ นี่นายพูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ฉันได้รับการติดต่อมาจากยูเวนตุส เมื่อกี้นายพูดว่ายังไงนะ นายก็ได้ยินแล้วนี่ ในตอนนั้น ผมแทบจะไม่เชื่อหูของตัวเอง นี่คุณติดต่อยูเวนตุสให้ผมจริงๆหรอ บางทีนะ <laughs> นี่คุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์บนโลกหรือยังไงกันเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย แต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะ ฉันกำลังคุยเกี่ยวกับดีลนี้อยู่ เขาพูดและผมคิด ยูเวนตุสนี่อาจจะเป็นสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุโรป เพราะพวกเขามีทั้งตูรามเตเซเก้ บุฟฟอน และเน็ตเวด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งแพ้มิลานในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมา แต่ในหน้ากระดาษนั้นไม่มีใครสู้พวกเขาได้แล้ว มีแต่ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ทั้งทีม และสโมสรก็เพิ่งเซ็นฟาบิโอ คาเปโล ผู้จัดการทีมจากโรม่าเข้ามา ซึ่งเขานี่แหละก็คือผู้ที่ไล่ตามซื้อผมมาหลายปีแล้ว และผมก็เริ่มมีหวัง เอาเลยมิโน ทำให้มันกลายเป็นบ้านของผม ในช่วงเวลานั้น พวกเรามีแมตช์ทีมชาติกับทีมชาติฮอลแลนด์ มันเป็นแค่แมตช์กระชับมิตร แต่ไม่มีใครลืมความพ่ายแพ้ในบอลยูโรปี 2004 ดังนั้นพวกเราต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเราสามารถเอาชนะทีมชาติฮอลแลนด์ได้ และมีอยู่จังหวะหนึ่งในแมตช์การแข่งขัน ผมได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ล้อมรอบไปด้วยผู้เล่นดัชถึง 4 คน หนึ่งในนั้นคือราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาส และทุกๆคนเข้ามารุมผม มันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างหนัก และผมส่งบอลไปเต็มแรงที่แมทเทียส โจนสัน ซึ่งเขานั้นก็ไม่ได้มีตัวประกบ และพวกเราก็สามารถขึ้นนำได้ 1-0 แต่หลังจากนั้น ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตนอนลงด้วยความเจ็บปวดในสนาม เอ็นข้อเท้าของเขาฉีก เขาคงจะต้องพลาดสักแมตช์หรือ2แมตช์แน่ๆ และเขาก็เอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศว่าผมตั้งใจทำร้ายเขา นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่มีแม้แต่ลูกฟรีคิกด้วยซ้ำ แล้วผมจะตั้งใจทำร้ายเขาไปทำไมล่ะ และที่สำคัญนะ เขาเป็นกัปตันทีมของผมด้วย ผมโทรไปหาเขาและพูด ฟังนะ ฉันขอโทษที่ทำให้นายบาดเจ็บ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ นายเข้าใจใช่ไหม และผมพูดเหมือนๆกันกับนักข่าว ผมพูดมันเป็นร้อยครั้ง แต่ฟานเดอร์ฟาร์ตก็ยังคงสร้างเรื่องต่อ และผมไม่เข้าใจมันเลย ทำไมเขาถึงต้องโยนเรื่องแย่ๆใส่เพื่อนร่วมทีมของเขาด้วย และผมก็เริ่มคิดได้ เพราะว่าอย่าลืม นี่คือเดือนสิงหาคม และตลาดกำลังเปิด บางทีเขาคงกำลังหาทางออกจากสโมสร หรืออยากจะให้ผมออกจากที่นี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่เขาเป็นดัช เขาเป็นที่รักของนักข่าว ผมกลายเป็นคนเลวในสายตาของพวกเขา เพราะผมเป็นชาวต่างชาติ นี่นายซีเรียสใช่ไหม ผมถามเขาเมื่อเจอเขาที่สนามซ้อม และชัดเจนเลยว่าเขาจริงจัง โอเค โอเค ผมพูด ฉันจะพูดอีกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ มันไม่ใช่การตั้งใจทำ นายได้ยินใช่ไหม เขายังคงไม่ยอมและบรรยากาศในทีมก็เริ่มอึมครึมมากขึ้น ทั้งทีมแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คนดัตช์จะอยู่ฝั่งราฟาเอล และนักเตะต่างชาติจะอยู่ฝั่งผม สุดท้ายคูมันเรียกพวกเรามาประชุม และตอนนั้นในหัวผมคิดอยู่แต่เรื่องนั้น มันบ้าอะไรที่เขามากล่าวหาผมอย่างนี้ พวกเรานั่งลงเป็นวงกลมในห้องอาหาร และผมรู้สึกได้เลยว่านี่เป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก เพราะพวกเรานั้นต่างก็เป็นผู้เล่นแกนหลักด้วยกัน ราฟาเอลเริ่มพูดขึ้นด้วยท่าทีที่จริงจังกว่าเดิม ซลาตันตั้งใจทำชัดๆ เขาพูดและผมจ้องหน้าเขากลับไป นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมเขาถึงยังไม่ยอมอีก หลังจากนั้นผมพูด ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้นายเจ็บ แล้วรู้อะไรไหม ถ้านายกล่าวหาฉันอีกครั้ง ฉันจะหักขานายทั้งสองข้างเลย และครั้งนี้ฉันจะตั้งใจทำมันจริงๆ หลังจากผมพูดจบ แน่นอน ทุกคนที่อยู่ฝั่งฟานเดอร์ฟาร์ตก็เริ่มโวยวายขึ้นมาทันที เห็นไหมเห็นไหม เขาโคตรก้าวร้าวเลย และคูมันก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนเย็นลง พวกเราถูกเรียกเข้าไปคุยในออฟฟิศของลุยส์ฟานฮาวซึ่งเป็น director มันไม่สนุกเอาเลยล่ะ ที่ต้องเข้าไปกับฟานเดอร์ฟาร์ตสองคน ฟานฮาวพูด ผมจะบอกพวกคุณนะ เก็บความเกลียดชังเอาไว้ เมื่อราฟาเอลหายเจ็บ พวกนายจะต้องลงเล่นด้วยกัน ไม่มีทาง ผมสวนกลับ ถ้าเขาอยู่ในสนาม ผมจะไม่ลงเล่น นี่นายพูดอะไรกัน ฟานฮาวสวนกลับมา เขาเป็นกัปตันและนายต้องลงเล่นกับเขา นายต้องทำเพื่อสโมสร <laughs> กัปตันอย่างนั้นเหรอ ผมถาม ไอ้ขยะเนี่ยนะ ราฟาเอลเอาผมไปป่าวประกาศว่าผมตั้งใจทำเขาเจ็บ เขาเป็นกัปตันประเภทไหนกัน กัปตันที่ใส่ร้ายเพื่อนร่วมทีมอย่างนั้นเหรอ ผมจะไม่ลงเล่นกับเขา ไม่มีทางเด็ดขาด คุณอยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะ จากนั้นผมเดินออกมา การเดิมพันนี้เป็นการเดิมพันที่สูง แน่นอน เพราะผมคุยอยู่กับยูเวนตุสนั่นเอง ยังไม่มีการเซ็นสัญญา แต่ผมก็หวังว่ามันจะกำลังจะเกิดขึ้น และผมก็คุยกับมิโนเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆอยู่ตลอด เป็นยังไงบ้าง ไปถึงไหนแล้ว อนาคตพวกเราเปลี่ยนไปในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม พวกเรากำลังจะลงเล่นเจอกับ NAC Breda ในลีก หนังสือพิมพ์ยังคงเขียนถึงความขัดแย้งของพวกเรา และนักข่าวก็อยู่ฝั่งฟานเดอร์ฟาร์ตมากกว่าเช่นเคย เตรียมพร้อมรับเสียงโห่ให้ดีล่ะ ไรโอล่าพูด ผมพูดกลับ ดีเลย ดีเลยงั้นเหรอ ไอ้เรื่องแบบนี้แหละที่จะยิ่งช่วยปลุกไฟในตัวผม ผมจะโชว์ให้พวกเขาเห็นเอง ผมจำได้ตอนลงไปที่สนาม ผมคิดแค่ว่าจะลุยหรือจะตายล่ะ มันเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับผม แมวมองยูเวนตุสอาจจะกำลังจับตาดูผมอยู่ก็เป็นได้ ผมรู้สึกได้เลยว่าคนดัชทุกคนจ้องมาที่ผม และบนสแตน ฟันเดอร์ฟาส เจ้าบ้านั่นก็นั่งอยู่ด้วย เร็วๆนี้แหละผมจะทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนไป พวกเราเล่นกับเรดาและเหลือเวลาอีก 20 นาที พวกเรานำอยู่ 3-0 และเพราะว่าราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาสเจ็บ เลยเป็นโอกาสของนักเตะเยาวชนคนหนึ่งที่ได้ลงเล่นแทน ชื่อของเขาคือเวสลีย์ ชไนเดอร์ เจ้าเด็กนั่นเจ๋งไปเลย และยังขยันอีกด้วย เขายิงให้ทีมนำเป็น 4-1 และ 5 นาทีหลังจากประตูของเขา ผมได้บอลอยู่ห่างจากกรอบเขตโทษประมาณ 20 เมตร มีกองหลังอยู่ด้านหลังของผม ผมบังทางเขาแล้ววิ่งแทงทะลุขึ้นมา จากนั้นผมเลี้ยงหลบผู้เล่นอีกคนหนึ่ง แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น และเป็นแค่ intro เท่านั้น ผมทำเหมือนกับจะยิง และเข้าไปใกล้กรอบเขตโทษมากขึ้น และหลอกยิงอีกครั้ง ผมพยายามจะหาตำแหน่งการยิง แต่ก็ยังมีกองหลังอีกคนหนึ่งพุ่งเข้ามา พวกเขาพยายามจะล้อมผม และบางทีผมควรจะจ่าย แต่ผมไม่เห็นโอกาสตรงนั้นเลย กลับกัน ผมพุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วและเลี้ยงหลบไปด้วย จากนั้นก็ล็อกหลบผู้รักษาประตูและยิงด้วยเท้าซ้ายไปที่ตะข่ายที่ว่างอยู่เป็นลูกสุดคลาสสิก ผมตั้งชื่อลูกนี้ของผมว่าลูกยิงของมาราโดน่า เพราะมันทำให้นึกถึงประตูของมาราโดน่าที่เจอกับอังกฤษในฟุตบอลโลกปี 1986 รอบ 8 ทีม ซึ่งมันเป็นการเลี้ยงผ่านทั้งทีม และหลังจากที่ผมทำประตูได้ ทั้งสนามก็แทบจะระเบิด ทุกๆคนเหมือนเป็นบ้า แม้กระทั่งคูมันก็กระโดดเหมือนคนบ้า ทุกๆคนที่เกลียดผมกลับกลายเป็นรักผมและพากันฉลองกับชัยชนะในครั้งนี้ ทุกๆคนร้องเพลงเชียร์และตะโกน พวกเขากระโดดขึ้นขึ้นลงลงกัน ยกเว้นอยู่คนหนึ่ง กล้องแพนไปที่หน้าของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ต เขานั่งอยู่ตรงนั้น นั่งนิ่งและไร้ความรู้สึก ถึงแม้เพื่อนในทีมของเขาจะทำประตูก็ตาม เขาก็แค่นั่งอยู่ตรงนั้น ราวกับประตูของผมเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเขา และบางทีมันอาจจะใช่ เพราะว่าอย่าลืม ก่อนเกมจะเริ่ม พวกเขายังโห่ใส่ผมกันอยู่เลย ตอนนี้พวกเขากลับร้องเป็นเสียงเดียวกัน ตะโกนชื่อผม ไม่มีใครแคร์เกี่ยวกับฟานเดอร์ฟาร์ตและประตูนี้ก็ถูกนำไปเล่นผ่านรายการทีวีอีกหลายวัน สุดท้ายมันก็ถูกโหวตเป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งปีโดยยูโรสปอร์ต แต่ผมกลับโฟกัสไปที่อีกสิ่งหนึ่ง เวลาเหลืออีกไม่มาก ตลาดซื้อขายกำลังจะปิดในอีกไม่กี่วัน และลูเซียโน มอจจี ประธานสโมสรยูเวนตุสในตอนนั้น ก็ปล่อยข่าวออกมา อย่างเช่น เตรเซเก้กับผมไม่สามารถเล่นร่วมกันได้หรอก นี่เขาต้องโง่ขนาดไหนกันเนี่ย มิโนบ่น เมื่อมอจจี้ตัดสินใจอะไรในหัวเข้าไปแล้ว มันไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนใจเขา จากนั้นมิโนก็เห็นทางออก เขาคิดว่าคาเปโลผู้จัดการทีมคงจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป คาเปโลต้องการตัวผมมานานแล้ว และแน่นอน คาเปโลเป็นคนที่แข็งกร้าวคนหนึ่ง ดังนั้นมิโนจึงชวนทั้งมอจจี้และคาเปโลมากินข้าวด้วยกัน และเขาเริ่มต้นด้วยการเปิดบทสนทนาที่รุนแรง มันจริงใช่ไหมที่เตเซเก้กับซลาตันเล่นด้วยกันไม่ได้ มิโนพูด คาเปโลตอบกลับ นั่นมันเรื่องอะไรกันนะ อะไรถึงทำให้นายคิดอย่างนั้น มอจจี้บอกว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาไม่เข้ากัน ถูกใช่ไหมลูเซียโน มอจจี้พยักหน้ารับ มิโนพูดต่อ ดังนั้นคำถามของผมกับฟาบิโอก็คือว่าเรื่องนี้ถูกใช่ไหม คาเปโลเสริม ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด แต่เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณทั้งคู่เลย อะไรที่อยู่บนสนามมันคือปัญหาของผม แค่นำซลาตันมาที่นี่ แล้วผมจะจัดการที่เหลือเอง และก็จริงๆเลย มอจจี้จะไปทำอะไรได้ล่ะ แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไร มิโนพยายามเร่งดีลนี้ให้เกิดขึ้น เขาไปไปกลับๆระหว่างการคุยกับ director ของทั้งสองทีม และมีอีกปัญหาที่ตามมาก็คือ ทุกอย่างจะทันเวลาไหม ตลาดกำลังจะปิดในเย็นวันถัดมา และตอนนี้ผมก็ได้แต่ภาวนากับตัวเอง ผมนั่งอยู่ที่บ้านเล่น Xbox Game Evolution และ Call of Duty ทั้งสองเกมนี้โคตรสนุก ทำให้ผมแทบจะลืมเรื่องทุกอย่างไปเลยล่ะ แต่มิโนก็แทบจะโทรหาผมทุกนาทีเลย ยูเวนตุสต้องการผม แต่พวกเขาไม่สามารถตกลงราคาค่าตัวระหว่างกันได้ จังหวะนั้นตลาดใกล้จะปิดแล้ว มิโนตามทนายมา และรีบโทรหาผมให้มาขึ้นเครื่องบินส่วนตัว ผมมุ่งหน้าไปที่สนามที่ที่ทนายของมิโนกำลังเจรจาอยู่ พอผมเข้าไปทุกๆคนดูตึงเครียดจริงๆ แต่เรายังขาดเอกสารอยู่แผ่นหนึ่งก็คือ เอกสารที่อาแจ็กซ์จะต้องเซ็น พวกเขาไม่ยอมเซ็นมัน เราไม่มีเวลาเราต้องไปแล้ว มิโนพูด และพวกเรามุ่งหน้าไปที่สนามบินกัน ตอนนั้นผมโทรหาพ่อของผม นี่พ่อมันอาจจะเร่งด่วนไปหน่อย ตอนนี้ผมกำลังจะย้ายไปอยู่ยูเวนตุส พ่ออยากจะมาด้วยกันไหม และคุณคงเดาได้เลยว่าเขามาถึงสนามบินก่อนผมซะอีก แน่นอนผมแทบจะจำพ่อไม่ได้ นี่คือผู้ชายที่แต่งตัวดีใส่สูทเหมือนบุคคลสำคัญเลยล่ะ นักข่าวมายืนรอด้านหน้าเต็มไปหมด มันเป็นข่าวใหญ่ที่อิตาลี แต่ดีลนี้ยังไม่จบ มอจจี้กดราคาค่าตัวของผมจาก 35 ล้านยูโร มาเป็น 25 20 และสุดท้าย 16 ล้านยูโร และแน่นอน นั่นก็เท่ากับกำไร 2 เท่าที่อาแจกซื้อผมมาแล้ว แต่พวกเขาไม่ยอมเซ็นมัน จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับยูเวนตุสเลย เพราะพวกเขาเพิ่งขายซีดานไปที่เรอัลมาดริดด้วยค่าตัวถึง 86 ล้านยูโร มอจจี้นั่งสูบซิการ์อยู่ที่เก้าอี้ของเขา เขาเป็นคนที่ควบคุมเกมนี้ และเขาก็ยืนกรานกับค่าตัวนั้น ขณะนั้นผมได้ยินเสียงมิโนยืนอยู่ข้างนอก คุยเสียงดังกับฝ่ายบริหารของอาแจ็กซ์ ถ้าพวกคุณไม่เซ็น คุณจะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ 16 ล้าน ไม่ได้ซลาตัน พวกคุณเข้าใจไหม พวกคุณคิดว่ายูเวนตุสจะยอมจ่ายมากกว่านี้งั้นเหรอ ตลกไปกันใหญ่ มาจบเรื่องนี้ได้แล้ว เซ็นมันซะ และสุดท้าย ฝ่ายบริหารเซ็นมันในนาทีสุดท้าย หลังจากนั้นพวกเรามุ่งหน้าไปที่ตูริน พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างราชา และทำการเซ็นสัญญาทุกอย่าง บอกตามตรง ผมมีความสุขมากๆ ที่พ่อมานั่งอยู่ข้างๆ และได้เห็นทุกอย่างด้วย พ่อภูมิใจในตัวลูกซลาตัน เขาพูดอย่างนั้น ผมกับฟาบิโอ คานาวาโรย้ายมาอยู่ยูเวนตุสในเวลาเดียวกัน พวกเราเข้าร่วม press conference ที่สตาดิโอเดเลอันปิในตูริน คานาวาโรเป็นคนตลกและหัวเราะตลอดเวลา ผมชอบเขา เขาถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในอีกไม่กี่ปีถัดมา และเขาก็ช่วยให้ผมปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ได้เป็นอย่างดี ในอีกด้านหนึ่ง มิโนกลับไปที่บ้านของผมในฮอลแลนด์ กลับไปจัดแจงสิ่งของ และเมื่อเขาเข้าไปในบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากชั้นบน และเขาก็ขนลุกซู่ นั่นขโมยหรือเปล่านะ มีเสียงชัดเจนมาจากข้างบนอย่างแน่นอน มิโนค่อยๆขึ้นไป พร้อมที่จะต่อสู้ แต่เขาไม่เจอขโมย นั่นมันเสียงจาก Xbox ของผมที่เปิดทิ้งไว้เมื่อ3 อาทิตย์ก่อน เพราะผมรีบออกจากบ้านเพื่อมาหายูเวนตุสนั่นเอง <laughs> นั่นมันโคตรแปลก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ถ้าหากชอบใจก็สามารถที่จะกดถูกใจใต้คลิปของเราได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเรา รับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า FPL Carletto สวัสดีครับ